คดีนี้ไปดูสามีภรรยากับปัญหาใหญ่ใหญ่มาก
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกณรงค์ บุญธรรมข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีครั้งหนึ่งครับได้รับแจ้งเหตุว่าผัวเมียทะเลาะกันจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คุณตำรวจได้รับแจ้งว่าผัวกำลังด่าเมียอย่างรุนแรงจะใช้กำลังกันแล้วครับก็รีบมาระงับเหตุเลย
นี่เขาจะรถแกพี่ตำรวจจับเลย
มาแล้วมาแล้วนั่นนั่นโอ้ยจะตีแล้วจะตีแล้ว
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะเขาเป็นเมียคุณทำอย่างนี้ได้ไง
ก็มาหน้าโตอะ
เอา
หน้าตบก็ตบไม่ได้เขาเป็นเมียคุณเนี่ยเขาท้องอยู่เนี่ย
ไม่ได้ อุ้ยท้องอยู่ด้วยนะเนี่ย
ท้องลูกคุณด้วยคุณจะตบอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ตอบได้ไงผมว่าทำงานแค่ตา
ฮะ
มาอยู่บ้านเฉยๆรู้ไหมมันทำอะไร
ทำอะไร
เล่นไพ่อะเล่นไพ่อะ
โอ้โห โกรธเมียเอาแต่เล่นไพ่เอ้ยตำรวจอยู่นะเนี่ย
เล่นไม่ได้เล่น
นั่นไงขยิบตาอ๋อก็ขยิบให้รู้ไงว่าฟ้องตำรวจให้เมียติดคุกอยู่นะ
อย่ามาขยี้ตาอีก ถ้าฉันไม่มาแกไม่เลิกเล่นหรอก
ยังอีกยังอีก
ไปตกลงคุณเล่นไพ่จริงไหมเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ได้เล่นไงคะ
ยังจะมาปฏิเสธอีกงั้นไปดูกล้องที่แขนเลย
นั่นหาหลักฐานให้ด้วยคุณผัวรู้สึกตัวยัง
ก็แกเถียช้าว่าแกไม่ได้เล่นไงก็ต้องไปดูกล้องไง
ไปดู
ไป
ไปดูเลย
ไปดูกล้องกันแล้ว
นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมมันเล่นตลอดเลย
เนี่ยดูสิ
พอผมมานะมันรีบเลิกเลย
โอ้โหนี่แกรู้ตัวยังแกกำลังแจ้งจับเมียตัวเองอยู่นะเนี่ยโอ้โหเพราะความโกรธแท้ๆ
อย่างนี้คุณตำรวจจะเอาไง
ก็ไม่เอาไงก็จับสิครับ
จับสิครับ
ก็จับสิครับ
ใช่
จับใคร
จับเมียคุณไง
เฮ้ยผมโผแค่ฟ้องเฉยๆไม่ได้มาจับ
ไม่จับได้ไงเมียคุณเนี่ยเมียเป็นเจ้ามือเปิดวงเล่นไพ่ที่บ้านอ่ะต้องจับแล้ว
โอ้โหโดน2 คดี1 เล่นการพนัน2เป็นเจ้าบ้านด้วย2กระทงเต็มๆยังไงยังไงยังไงโอ้ย
หลักฐานชัดเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยเห็นชัดมากว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าแต่ผัวเนี่ยโกรธซะโง่มากอ่ะ
ฉันอยากจะถามทำไมแกถึงโง่จังทำไมแกโง่จริงจังทำไมโง่จังโง่จังโง่จัง โอ้ยทำไมมันโง่ขนาดนี้วะเนี่ย
ด่าภรรยาด้วยเสียงดังเลยครับทั้งคู่เป็นต่างด้าวภรรยาชอบหนีไปเล่นไพ่เผลอไม่ได้เผลอต้องไปเล่นไพ่ผมไปทำงานมันก็หนีไปเล่นไพ่
อย่างนี้เรียกคดีพลิกพลิกจากสามีโกรธเป็นภรรยาโกรธโกรธมากด้วย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกณรงค์บุญธรรมข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องแจ้งตำรวจจับเมียเล่นไพ่